ณรงค์พล Motor ซ่อมมอไซค์ สวัสดีครับ วันนี้มี FC จากจังหวัด บึงกาฬครับ ส่งโช้คมาให้ดัด แต่ว่ามาแบบนี้เลย ซองเล็กมาก เดี๋ยวเราไปแกะดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไร ถ้าท่านใดส่งโช้คแผงคอมาให้ผมดัดนะครับ ถ้ามาถึงผมก่อนเที่ยง ผมก็ส่งกลับให้ในเย็นวันนั้นเลยครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า <coughs> ข้างในมันมีอะไรมา ทำไมกล่องมันสั้นจัง อ๋อเขาแยก <coughs> มาเป็นโช้คกับแผงคอ อันนี้ผม ขออนุญาตแนะนำนะครับ สำหรับผู้ที่จะส่ง โช้คแผงคอมาให้ผมดัด ทางที่ดีคือไม่ต้องแกะมานะครับ คือท่านถอดมาแล้วก็ ไม่ต้องเสียเวลาแกะนะครับ เพราะท่านจะทำให้ท่านเสียเวลา ท่านก็คือ เวลาถอดออกมาแล้วถอดออกเอาล้อออกเอาบังโคลนออกเอาปั๊มดิสออกแล้ว ก็ส่งมาสภาพแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องไปแกะอะไรออกนะครับ เนี่ย ท่านก็สะดวกด้วยผมก็สะดวกด้วย ท่านไม่ต้องแกะผมก็ไม่ต้องประกอบครับเนี่ยมาสภาพนี้จะดีมากครับผม นี่ขออนุญาตแนะนำนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการดัดกันเลยครับ คันเนี้ยเจ้าของบอกว่ารถเขาโหลดมา ให้โหลด เท่าของเก่า ที่ได้โหลดมา นี่ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเนี้ยผมว่า มันทำให้งานนี้ดัดยากมากครับถ้าเกิดรถโหลดเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันแล้วกันครับว่ามันยากยังไง ขั้นแรกก็คงเหมือนเดิมครับ ดัดหยาบก่อนครับดัดหยาบให้มัน ใกล้เคียงก่อน ให้มันพอจะ ดูได้ก่อน เช็คระยะ ให้มันได้พอสมควรก่อน ใกล้เคียงสายตาก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้อง กดโช้คลงมาให้อยู่ในสภาพที่รถเดิมๆรถไม่โหลดอ่ะ เพื่อจะดัดแกนแผงคอก่อนเพราะคันนี้แกนแผงคอมันคด แต่เกิดเราไม่ทำมาโช้คให้อยู่สภาพเดิมก่อนมันจะดัดไม่ได้ เพราะว่ามันจะติด แกนโช้คที่มันโผล่ขึ้นไปอ่ะ มันจะมาติดแท่นดัด เครื่องมือดัดเราครับ ทำให้เครื่องมือเราใช้งานไม่ได้ เราจำเป็นต้องทำให้เหมือนเดิมก่อนเหมือนตอนที่ยังไม่ได้โหลดก่อน ให้หัวโช้คกดลงไปลงเสมอก่อน มันก็ยากอยู่แค่ขั้นตอนเนี้ยขั้นตอนเดียวครับ พอเรา <coughs> ทำไปให้มัน เหมือนเดิมแล้วอะโหลดลงไป ทำให้โช้คมันไม่โหลดอะคือให้มันสูงเท่าเดิมแล้วอะ มันก็กลับไปเป็นเหมือน แผงคอปกติครับก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เมื่อดัดแปลงแผงคอได้แล้วอะ เราก็ย้อน กลับมาโหลดให้มันเหมือนเดิมแล้วก็เก็บรายละเอียดชุดล่างชุดโช้คก็จบก็แค่นั้นครับ ไม่มีอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนเนี้ย ผมจะทำกลับมาเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราดัดยาไปแล้วเนี่ย เลื่อนแกนโช้คลงมา ให้มันเป็นโช้คปกติเนี่ยครับมันยากแค่ตรงนี้เองไม่มีอะไรครับ จริงมันก็ จะว่ายากมันก็ยากเนาะ จะว่ามันไม่ยากมันก็ไม่ยาก เดี๋ยวเราก็เอาแท่นดัดแกนแผงคอขึ้นมาดัด ถ้าแกนแผงคอไม่คดนี่คือจบเลยนะครับอันนี้ พอดีบังเอิญถ้าแกนแผงคอมันคด ถ้าแกนแผงคอไม่คดก็คือเราก็ไม่ต้องไปเลื่อนแกนโช้คลงแกนโช้คขึ้นเลย เนี่ยครับแล้วพอดัดแกน แผงคอได้แล้วอ่ะ เราก็เลื่อน แกนโช้คขึ้นไปมันก็จบแล้วครับ แต่ขั้นตอนมันจะหลายขั้นตอนหน่อยครับผม วัดให้ชัวร์ก็ต้องใช้เวลาหน่อยครับ โอเคครับเมื่อมันได้แล้ว ก็ไม่มีแล้วครับทีนี้ แต่แกนแผงคอมันคดอ่ะคือ แกนแผงคอตัวมันงออ่ะตัวแกนแผงคอมันงอเองอะครับ มันใช้ แท่นดัดแกนแผงคอดัดไม่ได้ต้องใช้ไอ้แท่นภูเขาที่มากับเครื่องอ่ะที่เขาแถมมา ดัดได้เลยครับอันนี้ไม่ต้องใช้เครื่องมือไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษอะไรเลยครับ เพราะเครื่องมือนี้มันมาเครื่องดัดไฮดรอลิกอยู่แล้ว แกนแผงคอมันคดตัวมันคดหน่อยนึง มันงอครับ นะครับ เดี๋ยวพอเราดัดได้แล้วก็ เก็บรายละเอียดชุดล่าง ชุดละหน้าครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับจบ จะว่ายากก็ยากจะว่าไม่ยากก็ไม่ยาก เนี่ยครับเดี๋ยวดัด ให้มันได้ก่อน ได้แล้วทีนี้เราก็โหลดให้คืนเดิมไป เนี่ยเอาแกนโช้คโผล่ขึ้นมา เนี่ย วัดระยะให้ดี เอาเวอร์เนียมาตั้งให้ดี วัดระยะให้ได้ ได้แล้ว เราก็ล็อก ยิงล็อกครับ แล้วก็ทำขั้นตอนปกติครับเหมือนที่เรา เคยทำกันมาครับขั้นตอนคือดัดเหลือดัดเฉพาะโช้คละ ทีนี้ดัดขั้นตอนเนี้ย สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยคือว่า ดัดโช้คมันก็สะเทือนถึงแผงคอ ดัดแผงคอก็สะเทือนถึงโช้ค ทีเนี้ยเรา ถ้าแผงคอมันบิดอีก เราก็ต้องไปถอด ไปเลื่อนแกนโช้คลงมาอีกมันจะทำให้เราเสียเวลามาก เพราะฉะนั้นขั้นตอนเนี่ย จุดรองนะครับจุดรอง2จุดซ้ายขวากับจุดกดตรงกลางแท่นไฮดรอลิกหรือแกนไฮดรอลิก มีความสำคัญมากครับ ต้อง ดัดแล้วต้องอย่าให้แกนแผงคอมันคดอ่ะ แต่ถ้ามันคดจริงๆเราก็ต้องกลับไปแก้ไขอีก นะครับมันหุบ เราจะจับทางมัน ซึ่งแนวเนี้ยแนวดิ่งแนวทางเนี่ย มันไม่สามารถดัดแรงได้อยู่แล้วครับ ดัดแรงมันจะหลุดไปตีหน้าเราครับ อย่างนี้ดัดแรงไม่ได้ด้วยนะครับ จะเป็นไม่รู้ผลดีหรือผลไม่ดีกันไม่รู้ อาจจะเป็นผลดีก็ได้ที่มันดัดแรงไม่ได้เพราะทำให้แกนคอไม่เสียหาย ก็เก็บชุดล่างนะครับ เก็บชุดล่างชุดระนาบชุดเนี่ยครับ ระยะ เก็บชุดนี้จบก็จบเลยครับเพราะชุดบนมันได้ไปแล้ว เราดัดทางแล้วเดี๋ยวเราก็ไปเก็บระนาบครับ เก็บระนาบแล้วคือจบแล้ว รีเช็คครั้งสุดท้ายคือจบเลย นี่ดัดทางแล้วครับ เช็คระยะดูที่ว่าแผงคอแกนแผงคอมันหนีไหม ก็เหลือระนาบแล้วครับ ระนาบคือบังโคลนหน้ากับล้อหน้าตรงกลางได้ตรงกลางกันเลยครับ แนวนอนนะครับดัดแนวหน้าคือดัดแนวนอนอย่างเงี้ยครับมันจะ กดได้เต็มที่ครับเหมือนแนวตั้ง ก็ งานมันเดินทางมาถึงขั้น ตอนสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายและท้ายสุด เดี๋ยวเรามารีเช็คกัน ก่อนส่งงานอีกรอบหนึ่ง เช็คทุกอย่างเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป แพ็คกัน เพื่อจะเตรียมส่ง วันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอการดัดโช้ค-แผงคอของ FC จากจังหวัดบึงกาฬไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัส ดี ครับ